บายก่อนรีวิวเรามาที่ไหน
เรามาที่แข่งน้ำ
ที่ไหนอ่ะเล่นสไลเดอร์หรือเปล่า
ที่แข่งเยอะ
วันนี้เล่นที่บ้านก่อนเนาะ
ใช่
วันนี้เล่นที่บ้านก่อนพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยไปสวนน้ำกัน มาตอนนี้มาที่ไหนครับ
เป็น ที่พักของเรา
มีสระว่ายน้ำด้วย
ใช่น้ำ
เล่นน้ำเปล่า
เล่น
เล่นกับใคร
ได้กลับบ้าน
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
ถึงแล้วหัวหิน เล่นน้ำไปกินข้าวกั
มาทำงาน
ข้าว
น
ข้าวกับอะไรครับ
ข้าวกันกันนั้นนั้นกันกันนั้นนั้น นั้นกันนั้น
ข้าวแมน ข้าวแมนกินที่บ้านก็ได้นะไม่ต้องมาหรอก ฮะ
ไปไหนคะตื่นเช้ามาจะไปเล่นสวนน้ำ
ว้า ไป ค่ะ
ที่ไหนอ่ะ
ที่ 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 ที่นี่
ที่นี่ แล้วใครจะพาไป ใช่เสียงรถกอล์ฟปะไม่ใช่ใช่ไหม
เด็ก
ไม่ร้อนเหรอ
รอรถอะไรมารับ
แล้วเขามารับ
พูดเยอะๆดิ
แล้วก็มารับ
โอเค
ครับไปไหนพูดใหม่
ใครจะไปเล่นสวนน้ำ
พูดครับด้วย
พี่วางครับ
เล่นสไลเดอร์น้ำเหรอ ชอบไหม ยังไม่รู้
ชอบ
ไปดูก่อนครับ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ครับ บ๊ายบายก่อน เดี๋ยวไปเจอกันที่สวนน้ำครับ
บ๊ายบาย เดี๋ยวดูที่การแข่งน้ำครับ
ครับ
แข่งน้ำไหน
นู่นไงข้างหน้า ใช่ไหม
ถ่ายคลิปยัง
ไปไหน
ไปแข่ง
ให้เห็นสาวอิงด้วยนะ
สาวอิงไม่มีอีกแล้ว
อันนี้อะไรอ่ะ
รถกอล์ฟไง รถกอล์ฟมารับพี่วันแล้วนะ รถคันนี้จะพาเราไปสวนน้ำนะคะ
นี่ไง
นี่ไงใช่ไหม
ใช่
เราจะไปสวนน้ำกันแล้วครับ ไปไหน สาวน้อยจะพา
โอเค
สาวน้อยไปไหน สาวน้อยไปไหนคะ
โอเคค่ะ โอเคนะคะ
ไปแล้ว พี่ๆจะไปส่งเราที่สวนน้ำกัน
โอเคนะคะ
บ๊ายบายหน่อยเร็ว
นะคะ บ๊ายบายบ๊ายบายเร็วๆโอเค
อ่ะรีวิวเร็ว
นะคะ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวายัง
นะคะ
แล้วบอกทางหน่อยเร็ว
นะคะ
พี่ตะวันบอกทางหน่อยเร็ว บอกทางเร็ว พี่ตะวันเร็ว
นะคะ
ไปแล้วค่ะ บอกทางเร็วเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวายัง
ใช่ค่ะแล้ว
เร็วชี้ทางไหนเร็ว ทางนี้
ตกนะตกนะลูกตกนะ
ทางนู่น
โอ้ใช่เปล่า
ใช่
มันคืออะไรอ่ะ
พี่ว่าอยากจะได้ชนะด้วยอยากกลับมา
โอเค เล่นกับมานะ โอเค
โอ้ดูดิอะไร
อุ้ยลืมเอาบัตรมา
บ๊ายบาย
ไปซื้อตั๋วก่อน
บัตรแพงมันนะลูก
ถ้าพั
พี่ชี้ไม่รู้เรื่องเลยนะ
กที่บ้าน พักที่บ้านมันได้เข้า
มาไปซื้อตั๋วก่อน
ไปแล้ว
ถ้าคนนอก
มาไปไหน
กลับ
ผู้ใหญ่600เด็ก300
พี่ชี่ไม่ยอมซื้อตั๋ว
แต่อาจจะมีส่วนลดนู่นนี่นั่น
ถามจี้ดิ
ผมไม่ได้เก็บเลย เป็นไรอ่ะ
กลับแล้ว
เอาแล้วเหรอ
เข้าไม่ได้
กระเป๋าอยู่ตรงไหน
เข้าไม่ได้อ่ะจีจี้ ทำไมเข้าไม่ได้อ่ะจีจี้
ที่ลืมบัตรไว้ที่รถ
พี่วันถามจีจี้ดิ
ลืมบัตรไว้ที่รถต้องไปที่รถก่อนไปเอาบัตร
อ๋อบ้านเลย อดเล่นน้ำเลี้ยว
ซึมเลยอ่ะ
ขนาดแม่บอกว่าให้เอากระจกขึ้นยังนึกไม่ทันเลย ลูกชายเอ้ย
นอนมาทั้งวัน
ค้างเลย ไปถึง
เข้าว่า
ถึงแล้วไป กลับ
ไม่กลับบอก
ไม่กลับแล้วจะไปไหนอ่ะ
จีจี้เอาจีจี้เอาตั๋วก่อน
ใช่หรือเปล่า
ใช่
พี่จี้ลืมอ่ะมีหรือเปล่าก็ไม่รู้อาโจทิ้งขยะไปยัง
เออทิ้งไว้แล้วแน่เลยอ่ะ
พี่จี้เจอไหม เจอไหมจี้ถามดิ
โจ โจ พี่โจไหม
เจอครับ
โจ พี่โจไหม
เจอเข้าได้แล้วค่ะ
จีจี้อ่ะ
ตั๋วมาโชว์ดิ
จีจี้เอานี่เหรอ
เรียบร้อยครับ โอเคครับพี่
ไหนดูดิใช่ไหมตั๋วมารีวิวดิ พี่จี้ลืมอีกหรือเปล่าถามพี่จี้ครบคนนะเปล่า
ครบคนเปล่า
ครบ
ของพี่วันมีหรือเปล่าน่ะ
ของพี่วันเดี๋ยวไปถามพี่เขาก่อนว่าเขาได้เปล่า
โอ้โหอ้าว ทำไมอีกแล้วอ่ะ
เด็กไม่รู้พี่เขาให้เข้าเขาเปล่า
เอ๊ะพี่วันต้องไปซื้อใหม่
นี่ตัวงอแงมานี่อายุ1 ขวบ
ไปหาแม่
มีรักจับ
ต้องกอดพี่วันไว้อ่ะ อยู่กับจี้อยู่กับจี้อยู่ใกล้ๆกันอยู่ใกล้ๆกัน
ไม่ยอมเลย
กอดไว้ปะ
กอดไว้
ดูเด็กเกาะเป็น ลูกเห็บเลย
บาย
ใกล้เวลาเขาได้นอนแล้วอ่ะ
ใช่
ว้าว พี่อย่างซิ่งเลย
ซิ่งเอากลัวพี่วันไม่ได้เล่นน้ำมั้ง พี่รีบไปเลย
กำลังจะไปเล่นสวนน้ำกันนะคะ
ตากแป้ง
พี่ตะวันก็ตื่นเต้นไม่ไหวแล้ว นั่งลุ้นก่อนนะ จะได้เข้าหรือเปล่านะ
ไม่รู้
ไปไหนครับเนี่ย พี่วันไปซื้อตั๋วก่อนนะ เด็กแบบพี่วันต้องซื้อตั๋วหรือเปล่านะ
มันเข้าได้กี่ครั้งครับ เอา
เอ๊ไปพี่วัน
ดูหลอกเด็ก
ระวังร้อนระวังร้อน มีอะไรบ้าง เห็นอะไรบ้างเลย
สไลเดอร์
แล้วเห็นอะไรอีกเลย ร้อนลูกร้อนอยู่ตรงนี้ก่อน
เห็นนู้นดิ
ร้อนนะลูกร้อนนะแฟนไม่ได้ใส่รองเท้าลูก โหเล่นอันไหนดีนะ
เรื่องนี้เราก็เรื่องนู้น
ใช่ แล้วเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำกันก่อนนะ เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนชุดเป็นชุดว่ายน้ำก่อนนะครับ ใช่ไหม ใช่ไหมครับ <laughs>
คนนี้ก็ใส่
ใช่ทุกคนต้องใส่ชุดว่ายน้ำลูก เดี๋ยวอาม่าก็ต้องใส่ ใช่ไหม
ลูกก็ไม่ใส่ลูกก็ไม่ถูก
ใช่ เดี๋ยวรถก๊อฟไปส่งอีกนะ
ของเด็กเมียนู้นอันเดียว
บอกอะไรอาม่าก่อน
รุ่งเรืองร่ำรวย มีเงินมีทองมีโชคมีลาภ
ขอให้อาม่าขายของได้เยอะ พาพี่วันไปเชียงใหม่ด้วยนะครับ
พี่จ้าก่อนลูก
สาธุก่อน
พี่จ้า
จ้า
พี่จ้า ไม่เห็นอะไรสักอย่างเลย
เอาอีกป่ะ
ไม่เห็นอะไรสักอย่างเลย
อีกรอบ
มุมมันไม่ได้อ่ะ
อิงด้วยค่ะ
อ่ะ
อุ้มลูก
อ่ะดิอ่ะดิ
ขอให้อาม่าขายของได้ดีๆ
ครับ
พาพี่วันไปเชียงใหม่ด้วยค่ะ
พี่วันทุกครับด้วยลูก
ลูกค้าก่อนเร็ว
ทุกครับ
ครับ
ว้า พี่วันทำอะไรลูก
เร็วบอกกล้องเร็ว
ไปเลย เล่นอะไรครับ
ถ่ายคลิปตรงนี้ด้วยนะ เอานี้ใส่ให้ลูกว่า
ไม่ต้องหรอก bye bye พี่ตะวัน bye bye ครับ bye bye เอาอันไหนดีนะ ได้ไหม ได้ไหม
เสื้อไหม เอาเสื้อป่ะ
เอาเสื้อไม่ถนัดหรอกมั้ง
เดี๋ยว อ่ะยืนก่อน เสื้อก่อน
มารีวิวก่อนครับขึ้นสไลเดอร์ครั้งแรกเป็นไงสไลเดอร์น้ำครั้งแรกเป็นไงลูก
มาดิ
สไลเดอร์ครั้งแรกเป็นไง
บอกให้มาดิ
สนุกไหม สนุกไหม
สนุกว่า โอเค
ไปกันต่อ
ไปลองนู้นพี่วันลองนู้นเปล่าพ่ออ่ะ
ไปกันต่อเลย
ขึ้นไปข้างล่างแล้วหนึ่งลูกที่เจ็บแขน พี่วันหันหน้ามาหน้าก่อนสองนิ้วสองนิ้วให้กล้อง
บ๊ายบาย
ลงมาเลยลงมาเลย เอาดิเหรอ ลงมาเลย ลงมาเลยพี่วัน ต้องกลัว ไปเลย โอเคป่ะ ลงนะ ไปมาดิ
บ๊ายบายสู้ๆนะ นั่งตักกิกี้ลงมาเลยนะ เป็นไง เป็นไงเสียวไหม สนุกไหมลูก เอาอีกไหม
เอาอีกว่า
ใส่หมวกให้ลูกใส่หมวกให้ลูก ว้าว น้ำเข้าหูไปเลย
เอาอีกเปล่าบอกแอมม่าดิ
โอ้โห พี่วันลงมาเลย เก่งมากเลยลงคนเดียวได้แล้ว ไปกันต่อใช่ไหม ลูกลงมาแล้ว สนุกไหม ไปกันต่อ
หน่นหน่นดูด้วย
อาหมวย
อ้าวมวย
bye bye
bye bye ก่อน bye bye แอมก่อน bye bye ก่อน
bye bye
bye bye ก่อนเร็ว
ดูพี่วัน เล่นสไลเดอร์ใหญ่เลยน่ะ
bye bye ก่อนหน่นหน่นพี่วันหน่อย
ดูพี่วันเล่นสไลเดอร์อันใหญ่คอยดูนะพี่วันเล่นสไลเดอร์อันใหญ่นะน้องอิงดูนะ
bye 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 มาแล้ว โน่นโน่นโน่นมาแล้ว โน่นโน่นโน่นอันเนี้ย
ดูพี่วันลงสไลเดอร์นะ
มาแล้ว
ลงมาก่อนเลย ว้าว น้องอิง bye bye แล้ว
Bye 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 เร็ว bye bye
หมวกร่วงหมวกร่วงที่รักหมวกร่วง
ไหน bye bye พี่วันเร็วๆ bye bye มันไม่มีที่ร่มเลยเนาะแอมเนาะ
นู่นต้อง
ครับก่อนท่านเหนื่อยยัง
อ่า A B C D
ง่วงแล้ว
E F G
ไปแล้ว ไปแล้วเรียบร้อย
H I J K L M N O P
เรียบร้ อย เด็กเรียบร้อ
Q
ย
R S T U V W X Y and Z A B C D E F G เป็นไงบ้างหลังเล่นน้ำ พี่ตะวัน พูดก่อนเร็ว ชอบไหม พี่ตะวัน <laughs> เร็วบอก YouTube ก่อนเร็ว ชอบไหม เร็ว หลับเลย เล่นจนหลับเลย โอ้โห เห็นสไลเดอร์ด้วยเนาะ เป็นไงบ้าง ชอบไหม
มองตอนเห็นหญ้าเลย
โอเค โอเค อ่ะ อ่ะดิ
อันนี้เห็นหญ้า
โอเค อ่ะ เป็นไงบ้าง บอกดิ บอกเพื่อนๆดิ พี่ตะวันเล่นน้ำเป็นไง
อันนี้มันไม่ใช่หญ้านะ
นี่ไงอ่ะ พี่ตะวันเล่นน้ำเป็นไง
อันนี้
เอาดิ เอายัง เป็นไงบ้างครับ เหนื่อยไหม สนุกไหมครับ สนุกมาก พูดเยอะๆเร็วๆ เดี๋ยวคลิปเงียบนะ
สนุก
ฮะ
สนุก
ชอบอะไรที่สุด
สนุกครับ
แล้วชอบอันไหนสุด
ชอบงูน่ะ
ชอบสายรุ้งเรนโบว์เหรอ หรือชอบของเด็ก
ใช่ ชอบไข่วุ้นดินโบ
ๆโอ้โห ขึ้นกี่รอบอ่ะ
สำเร็จสิบรอบ
ขึ้นสนุกมาก เหนื่อยเลย
ใครเล่นนี่ ใครเล่นน่ะ
เล่นทุกคนเลย พี่ๆ เด็กๆ เพื่อนๆ จีจี้
ใคร
อาม่า โจโจ้
แล้วก็
เล่นกับพี่ตะวันหมดเลย
ใครเล่นอีก
หิวไหมครับ
หิว
ง่วงไหม
ง่วง
หนาวไหม
หนาว
โอ้โห เล่นอีกไหม
เล่นอีก
เอ้า ไปพักก่อนนะ ค่อยมาใหม่ บายบายก่อน เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะคะ
บ๊ายบา
บอกพี่ๆดิ
ย บ๊ายบาย
ไปหลับใจเลย โอเค นี่รถที่มารับเรากลับนะครับ ใช่ไหมพี่ตะวัน กลับที่พัก ก้าวขึ้นบันไดอึบ อึบ อะลาลาลา
โอเคครับ
บ๊ายบาย
ว้าว
บ๊ายบายสวนน้ำครับ คุ้มไหม
คุ้ม
คุ้มรู้จักคำว่าคุ้มด้วยเหรอ
ใช่
ฮะ
คุ้มเลย
อ๋อโหจี้หาให้ใครมา จี้หาให้พี่วานใช่ไหม มาเล่นสวนน้ำ ขนมก็อร่อยไหม
ตัวเลย
อร่อย
จะภาพ
ไป ใช่ดูสภาพดิไปเล่นน้ำมา3 ชั่วโมงครึ่ง
จะภาพ
เกือบ4 ชั่วโมง
จะภาพ
หน้าแดงหมดเลยง่วงก็ง่วงแต่ไม่นอนจะนอนกี่โมงลูก
อาจารย์ดูจ๋า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
พี่วานบ๊ายบายหน่อยลูก
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย โอเค
ด้วยลูกอันนี้ด้วยซื้อที่ดินถวายวัดที่ดิน
เออ
ใส่ตรงนี้ไม่ต้องทับลูกเอาแค่นี้เอาแค่นี้เอาใส่อย่างนี้
มาแล้วพี่ตะวันทำอะไรครับโอ้ อย่างคล่องเลยพี่ตะวันทำอะไรลูก ทำอะไรครับเอาสีอะไร ไม่พูดเลยอะลูกโอ้โห
นมัสการหลวงพ่อห้าพระองค์
โอ้ย
เมื่อท่านทั้งหลายได้เดินผ่านมาได้
พอไหมเนี่ย20 บาทอ่ะ ไหนพี่วันทำอะไรมาครับลูกพี่ตะวัน เอาไปกดมาเหรอ ไปให้ตรงไหนดีนะ เอาไปให้ตรงไหนดีนะ เออไปน้องอิงไปไปไป ระวังขันล่วงนะลูก ระวังขันล่วงนะจับขันไว้นะ โอ้โหไม่ทันเลย หมดเลย
มาเอาขันเก็บ
พยานขันไปเก็บลูก ไวมาก
พอแล้วลูกพอแล้ว
ระวังขันร่วงพี่วัน
ขันร่วงที่เสียตังค์นะ
พี่วันไม่เอาเดี๋ยวขันร่วงลูก ไปกดใหม่ก็ได้
พอแล้ว ไม่ได้เอาที่ยากเลย
บอกยาย่ารอพี่วันก่อน
ครับท่าน ยินดีต้อนรับนะครับ
สาวอิงไหวปะลูก
สู้ๆดิ ไหวไหม
กินไก่ไหมไก่อะ
กินไหม
กินไก่ป่ะ
กิน <laughs> สภาพเดินตลาดนัดไม่ไหวเลย หน้าแดงเป็นลูกตำลึงบ๊ายบาย
สภาพลูกสาว
เหนื่อยไหม
เป็นไงลูกเดินงานวัดไร่ขิง
เหนื่อยไหม <laughs> สนุกไหมคะ
สนุกว่ะ
สนุกไหม งานวัดหนูสนุกไหม
อ่ะ
ฮะ จื้อจ้ะกินไก่ไหม กินไก่ไหมพอได้ไก่กินหนูสนุกไหม
กินไก่อ่ะ
เที่ยวอีกไหม เที่ยวอีกไหมเที่ยวเหรอโอ้โหร้อนไหมร้อนไหมคะ ร้อนไหมหน้าแดงเป็นลูกตำลึงเลยหัวเราะดิ
อ่ะ หัวเราะหน่อยดิหัวเราะแบบเมื่อกี้หน่อยดิ
เฮ้เฮ้ดิ สภาพไม่ไหวเลย ใช่ไหมหัวเราะดิ เฮ้